สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักของครูทุกคนกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณสองขั้นตอนค่ะนักเรียน เอ๊จะแตกต่างหรือเหมือนกับโจทย์ปัญหาการคูณหนึ่งขั้นตอนยังไง เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของการคูณกันก่อนดีกว่า นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าการคูณหมายถึงอะไร การคูณก็หมายถึงการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่ากัน หรือการบวกเพิ่มทีละเท่าเท่ากันนั่นเอง เวลานักเรียนอ่านโจทย์แล้ว นักเรียนลองนึกดูว่า เอ๊ะ มันคือการเอาเลขเดียวกันมาบวกซ้ำๆๆๆๆๆหรือเปล่า ถ้าใช่นั่นก็คือโจทย์ปัญหาการคูณนั่นเองค่ะ และโจทย์ปัญหาการคูณในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรกันบ้าง จำได้ไหมคะ เวลานักเรียนอยากนับสิ่งของที่เป็นกองเป็นแพ็คเป็นลัง แต่ละกองเนี่ยมีจำนวนเท่าๆกัน แต่ละแพ็คเท่ากัน นักเรียนไม่ต้องไปนั่งบวกทีละตัวแล้วนะคะ เราใช้วิธีการคูณได้เลย มีกี่กอง แล้วแต่ละกองเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ก็จับคูณได้เลยนะคะ การซื้อของหรือขายของค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนไปซื้อของ เหมือนกันราคาเดียวกันหลายๆชิ้นหลายๆอัน นักเรียนจับคูณเลยนะคะ อย่าเอาไปนั่งบวกนะคะ เอาไว้ให้น้องป หนึ่งเขาคิดแบบนั้น สำหรับพี่ป สี่ ใช้วิธีการคูณ บางครั้งนักเรียนอยากจะนับของที่เป็นแถวค่ะ เช่น นับโต๊ะเป็นแถว ซึ่งแต่ละแถวมีจำนวนเท่าๆกัน เราท่องสูตรคูณได้เลยนะคะ ไม่ต้องนับทีละตัว บางครั้งเราอาจจะเห็นโจทย์ปัญหาที่บอกว่าคนนี้มีเงินมากกว่าเท่านี้ มากกว่าคนนี้อยู่เท่าตัว หรือสองเท่า สามเท่า สี่เท่า นักเรียนก็ รู้ไว้เลยค่ะว่าเป็นโจทย์ปัญหาการคูณ สุดท้ายถ้านักเรียนต้องการช่วยพ่อแม่นับเงิน แล้วเงินเนี่ยเป็นธนบัตรฉบับเดียวกันหรือเหรียญแบบเดียวกัน นักเรียนสามารถใช้วิธีการคูณได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปบวกทีละเหรียญหรือไม่ต้องไปบวกทีละใบ อ่า เมื่อทบทวนความรู้และก็ตัวอย่างโจทย์ปัญหาการคูณเรียบร้อยแล้ว เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าใช่ฉันหรือไม่ ฉันในที่นี้ก็คือพี่คูณนี่แหละค่ะ พี่คูณเนี่ยอยากจะรู้ว่าเด็กๆจะรู้ไหมนะว่าโจทย์ปัญหาข้อไหนเป็นโจทย์ปัญหาการคูณหรือเปล่า ถ้าใช่ให้นักเรียนตอบว่าใช่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคิดว่าไม่ใช่ นักเรียนลองเดาดูซิว่าข้อนั้นเป็นโจทย์ปัญหาการบวก การลบ หรือการหารนะคะ ลองเขียนลงในกระดาษทด แล้วเวลาถ่ายรูปส่งครู ถ่ายภาพมาให้ครูดูด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ว่าเด็กๆสามารถแยกได้ไหมว่าโจทย์ปัญหาแต่ละข้อเป็นการคูณหรือไม่ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ โรงงานผลิตนม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลัง คิดตามนะคะ แต่ละลังมีนม สามสิบ กล่อง โรงงานผลิตทั้งหมดกี่กล่อง ผลิตนมทั้งหมดกี่กล่องนะ อ่า โรงงานผลิตนม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลังนะคะ แต่ละลังเนี่ยไม่ได้มีแค่กล่องเดียว แต่มีตั้ง สามสิบ กล่อง นักเรียนคิดว่าโจทย์ข้อนี้ใช่โจทย์การคูณหรือไม่คะ เด็กๆเขียนคำตอบแล้วหรือยังคะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยดีกว่า โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการคูณนั่นเองค่ะ นี่พี่คูณแวบมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมโจทย์ข้อนี้ถึงเป็นโจทย์ปัญหาการคูณ นักเรียนสังเกตนะคะ โรงงานผลิตนมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลัง ในหนึ่งลังมี สามสิบ กล่อง อีกลังหนึ่งก็มี สามสิบ กล่อง แต่ละลังก็มี สามสิบ กล่อง สามสิบ กล่อง สามสิบ กล่องทุกลังเลย ถ้าเราเอา สามสิบ ไปบวกกัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง เราก็ใช้วิธีการ สามสิบ คูณ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ พอเข้าใจแล้วหรือยังคะ ลองมาดูโจทย์ข้อสองนะคะนักเรียน ข้อที่สอง ครูเก่งจัดเก้าอี้ในห้องประชุม เก้าสิบเจ็ด แถว ว้าว ห้องประชุมนี้ต้องใหญ่แน่ๆเลย แต่ละแถวจัดเก้าอี้ไว้ สิบห้า ตัว ในหอประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ลองเขียนคำตอบดูนะคะว่าใช่โจทย์ปัญหาการคูณหรือไม่ อ่า ครูเฉลยเลยนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการคูณหรือไม่นะทะดำเป็นโจทย์ปัญหาการคูณค่ะ พี่คูณออกมาแล้ว ทำไมถึงเป็นการคูณคะ เพราะเป็นการนับจำนวนเก้าอี้ที่เป็นแถวแล้วแต่ละแถวก็เท่ากันก็คือ สิบห้า ตัว แถวที่หนึ่ง สิบห้า ตัว แถวที่สองก็ สิบห้า ตัว สิบห้า ตัว สิบห้า ตัว บวก สิบห้า ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ครั้งก็คือ สิบห้า คูณ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ไอดินซื้อรองเท้ามาขายราคาคู่ละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถ้าไอดินขายรองเท้าได้สิบแปดคู่ เขาจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท ใช่ พี่คูณหรือไม่ คิดดีๆนะคะ เฉลยเลยนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการตึดึงการคูณค่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงยังเป็นโจทย์ปัญหาการคูณนะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ซื้อของหรือขายของที่ราคาเดียวกันหลายหลายชิ้น เราใช้วิธีการคูณนะคะนักเรียน ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ สตางค์ซื้อรถบังคับราคาคันละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ซื้อจักรยานราคาคันละ หนึ่งพันสามร้อย บาท สตางค์จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ใช่พี่คูณหรือไม่ เฉลยนะคะนักเรียน ข้อนี้ ตึดึง ไม่ใช่พี่คูณค่ะ ข้อนี้เป็นการอะไรคะ อยากรู้ว่าสตางค์จะจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ลองเดาดูสิคะ เราเคยเรียนมาแล้ว การที่ไปซื้อของ แต่ครั้งนี้สตางค์ไม่ได้ซื้อของเหมือนกันค่ะ สตางค์ซื้อของคนละแบบ ก่อนที่จะจ่ายเงินเราก็นำจำนวนสองจำนวนนี้ไป บวกกันนั่นเองค่ะนักเรียน อ้าว มีคนถูกไหมคะ ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะตอบถูกว่าไม่ใช่การคูณนะคะ ต่อไปมาดูข้อห้าค่ะ ยาย่ามีเงิน แปดพันห้าร้อย บาท ณเดชน์มีเงินมากกว่ายาย่าเป็นห้าเท่า ณเดชน์มีเงินทั้งหมดกี่บาท ว้าว ใช่คูณไหมนะ เฉลยแล้วนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการตึดึง การคูณอีกแล้วค่ะ ทำไมถึงเป็นโจทย์ปัญหาการคูณคะนักเรียน เพราะณเดชน์มีเงินมากกว่ายาย่าเป็นห้าเท่า ห้าเท่าหมายความว่า แปดพันห้าร้อย บวกกัน ห้าครั้ง ก็คือ ห้า เท่านะคะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณ แปดพันห้าร้อย คูณ ห้า นะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการคูณ ต่อไปข้อที่หก แม่มีธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับ พ่อมีธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งฉบับ พ่อมีเงินมากกว่าแม่กี่บาท อ้าว ข้อนี้ใช่พี่คูณหรือไม่ เฉลยนะคะ ตึดึง ไม่ใช่พี่คูณค่ะ ข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการคูณ แต่บางคนอาจจะบอกครูขาก็นี่ไงคะ เป็นเรื่องของเงินนะคะ แต่เงินในที่นี้เขาไม่ได้ให้นับเงินนะคะนักเรียน เขาถามว่าพ่อมีเงินมากกว่าแม่กี่บาท มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ต่างกันอยู่เท่าไหร่ เป็นการลบค่ะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียน ต่อไป ข้อสุดท้าย ส้มจี๊ดเก็บเงินนักท่องเที่ยวเข้าชมสวนดอกไม้คนละห้าสิบบาท ถ้านักท่องเที่ยวไปเข้าชมสวนดอกไม้ของส้มจี๊ดเนี่ยจะต้องเสียเงินห้าสิบบาทนะคะ ถ้าวันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าชมดอกไม้หนึ่งร้อยห้าสิบคน ส้มจี๊ดเก็บเงินได้ทั้งหมดกี่บาท เอ้ย คนเข้าเยอะนะเนี่ยวันเนี้ยนักเรียนคิดว่าโจทย์ข้อนี้ใช่พี่คูณหรือไม่ เฉลยนะคะ ตึดึง ถูกต้องค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการคูณ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นโจทย์ปัญหาการคูณคะ ก็เพราะว่าส้มจี๊ดเก็บเงินคนละห้าสิบบาท คนแรกเข้ามาก็ได้ห้าสิบ คนที่สองก็ได้มาอีกห้าสิบ คนที่สามก็ได้มาอีกห้าสิบ ห้าสิบบวกห้าสิบบวกห้าสิบ ซ้ำๆกันหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ก็เป็นการคูณนั่นเอง นักเรียนพอจะเห็นโจทย์ปัญหาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เกี่ยวข้องกับการคูณหรือยังคะอ่า เมื่อเข้าใจความหมายและการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการคูณแล้ว เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่านะคะ โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่า โรงละครจัดการแสดงละครเรื่องหนึ่ง มีผู้เข้าชมการแสดงละครรอบละ สามร้อยยี่สิบห้า คน โอ้โห แค่หนึ่งรอบเข้าชม สามร้อยยี่สิบห้า คนนะคะนักเรียนค่าบัตรเข้าชมการแสดงละครคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ย้ำนะคะ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท โรงละครแห่งนี้ได้เงินจากการขายบัตรกี่บาท อ้าว นักเรียนคะ เห็นไหมคะว่าในรอบหนึ่งเนี่ยมีคนมาดูตั้ง สามร้อยยี่สิบห้า คน แล้วแต่ละคนต้องจ่ายเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท เราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะ การวิเคราะห์โจทย์เราจะต้องเขียนอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างคะ ก็คือประโยคแรกที่โจทย์บอก โรงละครจัดการแสดงละครเรื่องหนึ่ง มีผู้เข้าชมการแสดงละครรอบละ สามร้อยยี่สิบห้า คน โจทย์บอกอะไรอีกคะ ค่าบัตรเข้าชมการแสดงละครเนี่ยคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะนักเรียน แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะ นี่ไงคะ ประโยคสุดท้ายของโจทย์ก็คือ โรงละครแห่งนี้ได้เงินจากการขายบัตรกี่บาท นี่คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะ หลังจากนั้นเราจะวางแผนแก้โจทย์ปัญหายังไง นักเรียนลองดูโจทย์อีกครั้งหนึ่ง ในหนึ่งรอบมีคนถึง สามร้อยยี่สิบห้า คน หนึ่งคนจ่ายเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคนที่สองก็จ่ายอีก สองร้อยห้าสิบ คนที่สามก็จ่ายอีก สองร้อยห้าสิบ จ่าย สองร้อยห้าสิบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ครั้ง การเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันก็คือการ คูณนั่นเองค่ะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะต้องใช้วิธีการคูณกันนะคะนักเรียน ต่อไปขั้นตอนที่สาม การแก้โจทย์ปัญหา ในการแก้โจทย์ปัญหานี้ นักเรียนจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์สะกดแบบนี้นะคะนักเรียน หลายคนยังสะกดผิดอยู่ เขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่า นักเรียนจะใช้อะไรเป็นตัวตั้งก็ได้ค่ะ การคูณสามารถสลับที่ได้นะคะ แล้วเราก็แสดงวิธีทำ โดยการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก่อนในบรรทัดแรกนะคะ และบรรทัดที่สองก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกก็คือ ค่าบัตรเข้าชมการแสดงละครคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปบรรทัดที่สามค่ะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม โรงละครแห่งนี้ได้เงินจากการขายบัตร อย่าลืมเขียน สามร้อยยี่สิบห้า คูณ สองร้อยห้าสิบ ให้ครูด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียน ไป ตั้งคูณด้านหน้านะคะ ด้านนอกในกระดาษทด เมื่อได้คำตอบแล้วให้เอามาใส่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คิดดีๆนะคะ ข้อนี้เป็นการคูณสามหลักนะคะ อย่าลืมว่าอยากจะเอาหลักสิบไปคูณต้องเติมศูนย์ก่อนหนึ่งตัว อยากจะเอาหลักร้อยไปคูณต้องเติมศูนย์ก่อนสองตัว เมื่อได้คำตอบอย่าลืมเอาไปบวกกันสามบรรทัดนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบสุดท้าย และก็ตอบตอบค่ะ ครูจะยังไม่คิดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนลองไปคิดเอง แล้วก็ใส่คำตอบในดูในแบบฝึกเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายการตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เราใช้วิธีการประมาณตัวเลขค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า เราก็ประมาณเป็น สามร้อย สองร้อยห้าสิบ เราก็ยังเขียน สองร้อยห้าสิบ อยู่ก็ได้ หรือบางคนบอกว่า เอ่อ จะเป็น สามร้อย เลยได้ไหม ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ครูสามารถท่องแม่ ยี่สิบห้า ได้ ครูก็ใช้เป็น สองร้อยห้าสิบ นะคะ วิธีการคูณพหุคูณของ หนึ่งร้อย ครูเคยสอนแล้วใช่ไหมคะ ให้เติมศูนย์ไปก่อน ข้อนี้ก็คือเติมศูนย์ไปก่อน สาม ตัว ครูท่องแม่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า อ้าว ก็ได้คำตอบก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าคำตอบนักเรียนใกล้เคียงกับ เจ็ดหมื่นห้าพัน อาจจะเป็น แปดหมื่น เอ่อ กว่าๆ หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ดูใกล้เคียงนะคะ แต่ถ้าใครตอบหลักพันมาเนี่ยไม่ใกล้เคียงและ ใครได้คำตอบแค่ เอ่อ ประมาณ แปดพัน หรือ แปดร้อย แสดงว่านักเรียนคิดเลขผิดแล้วนะคะ ถ้าคำตอบของนักเรียนใกล้เคียงกับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็แสดงว่าคำตอบนี้มีความสมเหตุสมผลค่ะ อ่ะ นี่คือโจทย์ปัญหาในขั้นตอนแรก มาดูโจทย์เดียวกัน แต่เชื่อมโยงไปถึงข้อที่สองค่ะนักเรียน เมื่อกี้นักเรียนได้คำตอบมาว่านักเรียนจะได้เงินในการขายบัตร โรงละครเนี่ยจะได้เงินในการขายบัตรหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ เขาถามต่ออีกว่า ถ้าโรงละครเปิดการแสดงสามรอบ จะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่ได้เปิดแค่รอบเดียว เมื่อกี้คิดคำตอบออกมาแล้วนั่นคือหนึ่งรอบนะคะ แต่เขาเปิดสามรอบ เปิดสามรอบ แล้วจำนวนคนและราคาเงินก็เท่ากัน ดังนั้นก็ต้องเอาจำนวนที่นักเรียนคูณมาได้ไปบวกซ้ำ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 กันสามครั้ง หรือเอาไปทำอะไรกันคะนักเรียนถ้าเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน ใช่ค่ะ ก็คือเอาไปคูณกันนั่นเองนะคะ เราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันดูค่ะ นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ของโจทย์ทั้งสองข้อนี้ใช่ไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกัน ดังนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดในบรรทัดแรกนักเรียนต้องเขียนว่าโรงละครได้เงินจากการขายบัตร หนึ่งรอบ จุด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 บาท ก็คือคำตอบที่นักเรียนคิดได้ในข้อที่หนึ่งเอามาเขียนไว้ แล้วก็กำหนดอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงละครเปิดการแสดงสามรอบค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดในข้อที่สองนะคะ แล้วโจทย์ถามอะไร ได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาทนะคะ กี่บาท ต่อไปการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา เมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการคูณเหมือนกัน ดังนั้นนักเรียนนำคำตอบจากข้อที่หนึ่งไปคูณสามต่อ เพราะเขาแสดงถึงสามรอบ ไม่ได้แสดงแค่รอบเดียวนะคะ แสดงสามรอบและแต่ละรอบก็ได้เงินเท่ากัน ดังนั้นเอาไปคูณสามได้เลยนะคะ ในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ข้อที่สาม การแก้โจทย์ปัญหาเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแสดงวิธีทำนั่นเอง แต่ก่อนที่จะแสดงวิธีทำนักเรียนต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน นำคำตอบของข้อที่หนึ่งไปคูณสาม นักเรียนอย่าจุดๆๆๆมานะคะ นักเรียนต้องทำให้เสร็จให้เรียบร้อย คำตอบของข้อที่หนึ่งของนักเรียนคืออะไร เอาไปคูณสามค่ะ แล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยม บรรทัดแรก ก็คือเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดที่เราเขียนไว้เมื่อกี้คือ โรงละครได้เงินจากการขายบัตรหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็คือ จำนวนเงินที่เราคิดได้ในข้อที่หนึ่ง ต่อไป โรงละครเปิดการแสดงทั้งหมดสามรอบค่ะ และสิ่งที่โจทย์ถามคือจะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมด นำคำตอบของข้อที่หนึ่งคูณด้วยสามจะได้คำตอบของข้อที่สองนะคะ ไปคิดเลขข้างนอกแล้วก็เอาคำตอบมาใส่ แล้วก็อย่าลืมตอบตอบตอบตัวเลขด้วยเลขไทยนะคะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนสังเกตโจทย์สองข้อนี้ค่ะ ลองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ โรงละครจัดการแสดงละครเรื่องหนึ่ง มีผู้เข้าชมการแสดงละครรอบละ สามร้อยยี่สิบห้า คน ค่าบัตรเข้าชมการแสดงละครคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท โรงละครแห่งนี้ได้เงินจากการขายบัตรกี่บาท อ้าว แล้วพอมาต่อข้อที่สอง ถ้าโรงละครเปิดการแสดงสามรอบ จะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาท นักเรียนสังเกตนะคะ โจทย์ข้อนี้สามารถรวมกันเป็นโจทย์ข้อเดียวได้เลย รวมยังไงคะครู ลองมาอ่านพร้อมกันค่ะ โรงละครจัดการแสดงละครเรื่องหนึ่ง มีผู้เข้าชมการแสดงละครรอบละ สามร้อยยี่สิบห้า คน ค่าบัตรเข้าชมการแสดงละครคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท นี่คือหนึ่งรอบนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าโรงละครเปิดการแสดง สาม รอบ จะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาท ถ้าเกิดว่าโจทย์แยกออกจากกันแบบเมื่อกี้ เราก็สามารถที่จะเอาตัวเลขสองตัวนี้ไปหาคำตอบโดยการคูณกันก่อน แล้วเมื่อได้คำตอบก็ค่อยไปทำอะไรกับสามรอบคะ ก็คือคูณสามรอบอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อรวมเป็นโจทย์ข้อเดียวกันแล้ว เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะนักเรียน สามร้อยยี่สิบห้า คูณ สองร้อยห้าสิบ แล้วค่อยไปคูณกับสาม ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เรียกว่าโจทย์ปัญหาสองขั้นตอน นักเรียนต้องทำการคูณถึงสองขั้น แต่จริงๆแล้วก็คือมาจากโจทย์ปัญหาหนึ่งขั้นตอน สองข้อรวมกันนั่นเองนะคะ อันนี้ครูแค่ให้นักเรียนลองชวนคิดเล่นๆค่ะ ให้นักเรียนสังเกตดู ซึ่งพรุ่งนี้เราจะได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนกันอีกครั้งหนึ่ง ที่เป็นโจทย์ปัญหาที่รวมเอาตัวเลขสามจำนวนมาอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันนะคะ แต่วันนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่แยกกันแบบโจทย์สีเขียวข้างบนนี้ก่อน ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งไว้ในใบคำสั่ง อย่าลืมถ่ายรูปส่งครู แล้วก็ทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ เด็กๆจะเก่งถ้าเด็กๆฝึกฝน ฝึกคิด และก็ขยันตั้งใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ